กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็นำพระสวยๆครับเอามาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับEP นี้นะครับเอาองค์ละ600 บาทแล้วกันนะครับ600 บาทนะครับราคาเหมาๆนะครับ600 บาทนะครับรวบรวมนะครับเหมาชุดใหม่นะครับ พี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับที่สำคัญคือต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับมีเกจิคณาจารย์หลากหลายนะครับเพื่อไม่ให้เกินการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกครับผมองค์ที่1ครับผมองค์ที่1นะครับอันนี้องค์ที่1ครับพระปิตานะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับองค์ที่1ครับผมเอาองค์ละ600 บาทนะครับ EP นี้นะครับ600 บาทนะครับ EP นี้600 บาทนะครับ600 บาทนะครับผมองค์ที่1ครับพระปิตาหลวงปู่ยิ้มนะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับองค์ที่2นะครับจะเป็นพระพิมพ์ขุดสะนะครับพิมพ์ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับหลวงพิมพ์ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับผมสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะพิมพ์เล็กนะครับ600 บาทนะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับผมเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ปกโพหลวงปู่โต๊ะ <coughs> สมเด็จหลวงพิมพ์ปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้องค์ที่4ครับผมองค์ที่4นะครับผมต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับองค์ที่5นะครับมาพระปิตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับผมอันนี้องค์ที่5ครับ อันนี้องค์ที่5ครับเนื้อฟูๆเลยนะครับขออนุญาตไปไวๆเลยนะครับไปไวๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับต่อไปนะครับองค์ที่6ครับผมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมครับผม อันนี้องค์ที่6นะครับองค์ที่6ครับผม บอกหมายเลขได้เลยนะครับบอกหมายเลขนะครับแอดไลน์มานะครับองค์ที่6ต่อไปองค์ที่7ครับผมเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสครับผม อันนี้องค์ที่7ครับผมเสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่8ครับ องค์ที่8เป็นเหรียญ25ศตวรรษนะครับองค์ที่8เป็นเหรียญ25ศตวรรษนะครับกระไหลเงินครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่9รายการที่9นะครับเป็นพระเปิดโลกสุโขทัยนะครับเนื้อว่านหน้าเงินนะครับเนื้อว่านหน้าเงินครับผมองค์ที่9นะครับรายการที่9ครับ600 บาทรวดเดียวนะครับ600 บาทรวดเดียวนะครับ ต่อไปองค์ที่10นะครับผมองค์ที่10นะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายครับผมองค์ที่10ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับองค์ที่11นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับกุวัดหัวขวงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม องค์ที่11นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่12นะครับรายการที่12นะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับกุใหม่ครับผมพร้อมกรอบพร้อมห้อยนะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่นะครับผมองค์ที่12นะครับต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับ องค์ที่13นะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับผมสภาพใช้ครับ องค์ที่13นะครับองค์ที่13นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่14ครับองค์ที่14เป็นพระกุสนิมแดงนะครับพระกุสนิมแดงนะครับองค์ที่14ครับผมพระนารายณ์ทรงปืนลพบุรีนะครับองค์ที่14นะครับต่อไปองค์ที่15ครับ องค์ที่15นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดครับผมองค์ที่15นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับปี05ครับผมเตารีดนะครับองค์ที่15นะครับต่อไปองค์ที่16ครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่าครับภาพกุแน่นๆครับ ภาพกุแน่นๆนะครับองค์ที่16นะครับ ต่อไปนะครับ17นะครับไปไวๆเลยนะครับต่อไปองค์ที่17ครับพระซุ้มกอแผงครับพิมพ์กลางนะครับ พระซุ้มกอแผงพิมพ์กลางนะครับองค์ที่17นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่18ครับ องค์ที่18นะครับพระ25ศตวรรษนะครับอันนี้องค์ที่18นะครับผม25ศตวรรษนะครับต่อไปนะครับองค์ที่19ครับผมองค์ที่19นะครับเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะครับเนื้ออัปปาก้าครับผมมีจานนะครับสวยๆครับผมองค์ที่19นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่20ครับ องค์ที่20นะครับขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับองค์ที่20ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่21ครับผม องค์ที่21ครับรูปถ่ายอาจารย์เฮงไพวันนะครับรูปถ่ายอาจารย์เฮงไพวันนะครับ21ครับผม ต่อไปนะครับ22นะครับหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นลอยน้ำนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นลอยน้ำนะครับองค์ที่22นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับ องค์ที่23นะครับจอบหลวงพ่อไปนะครับจอบหลวงพ่อไป2478ครับจอบหลวงพ่อไปครับองค์ที่23นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปองค์ที่24ครับผมองค์ที่24นะครับองค์ที่24นะครับพระปิตานะครับ พระปิตาหลวงปู่จีนนะครับพระปิตาหลวงปู่จีนนะครับองค์ที่24นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่25ครับผมองค์ที่25นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผม องค์ที่25ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปองค์ที่26ครับ องค์ที่26ครับพระท่ามะปางกุวัดสตือนะครับ อันนี้องค์ที่26นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่27ครับผม องค์ที่27ครับเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกระไหลทองนะครับ องค์ที่27ครับเหรียญพุทธซ้อนกระไหลทองหลวงปู่ทวดครับองค์ที่27นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่28ครับผมองค์ที่28ครับพระหงยานเลี่ยมเก่าครับพระหงยานลพบุรีชินเงินเลี่ยมเก่าครับผม ที่28นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่29ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่29นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ อันนี้องค์ที่29นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่30ครับองค์ที่30นะครับ องค์ที่30นะครับเสือนะครับเขี้ยวแกะเสือนะครับองค์ที่30ครับผม600บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับองค์ที่32ครับพระปิดตานะครับพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับองค์ที่32นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่33นะครับ องค์ที่33นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผม33นะครับต่อไปนะครับองค์ที่34ครับ องค์ที่34นะครับเหรียญนั่งพานเจริญพอเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้34ครับผม34นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่35ครับ35เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชครับ35นะครับ ต่อไปนะครับ36ครับผม องค์ที่36นะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดท่ามะไฟนะครับอันนี้36ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่37ครับ องค์ที่37ครับพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าแก่ครับพร้อมตลับเงิน นะครับ องค์ที่37นะครับผม องค์ที่36นะครับพูดผิดนะครับอันนี้36นะครับผม36นะครับพระผงสุพรรณนะครับผม ต่อไปนะครับ37ครับองค์ที่37นะครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับผมองค์ที่37ครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่38ครับผมพระผงวัดปากน้ำนะครับพระผงวัดปากน้ำนะครับองค์ที่38ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับผมองค์ที่39ครับพระสมเด็จถักลวดเก่านะครับ อันนี้39นะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่40ครับองค์ที่40ครับผมอันนี้องค์ที่40นะครับ อันนี้องค์ที่40นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่41ครับ นางพญาพิมพ์สังคติครับผม41นะครับ41นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่42ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญลมดำนะครับทองแดงลมดำปี21นะครับ42นะครับผม42นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่43ครับ43นะครับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ43นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่44ครับองค์ที่44นะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาลงรักเก่าครับ44นะครับผม นี่องค์ที่44ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่45ครับผม องค์ที่45ครับเสาลี่หลวงปู่ทวดครับผมองค์ที่45นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่46ครับ องค์ที่46ครับหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินนะครับปี15นะครับพิมพ์คอเอลครับผม46นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับหมายเลขอาจจะผิดบ้างต้องขออภัยนะครับนี่47ครับ หูยานลพบุรีพิมพ์ใหญ่นะครับ47ครับผมองค์ที่47นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่48ครับ พระสังฆจายกุวัดเขาพนมเพลิงนะครับองค์ที่48นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่49ครับ องค์ที่49นะครับเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินครับผมองค์ที่49ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่50ครับ องค์ที่50ครับผมพระปิตานะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับผมองค์ที่50ครับ600บาทนะครับ600บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่51ครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497พิมพ์ชลูดนะครับ องค์ที่51ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่52ครับผม องค์ที่52นะครับพระหลวงพ่อวัดมงคลบพิตรครับ องค์ที่52นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่53ครับ53นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอันนี้องค์ที่53นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่54ครับผม54ครับ สังกัจจายนะครับภูเขาพนมเพลิงครับ54นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่55ครับผม องค์ที่55นะครับพระปิตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับองค์ที่55นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่56ครับผม56ครับอันนี้องค์ที่56ครับ อันนี้องค์ที่56ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่57องค์ที่57ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497นะครับ57นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่58ครับผมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับองค์ที่58นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่59ครับ อันนี้องค์ที่59นะครับผมองค์ที่59ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่60ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ2497พิมพ์ชลูดครับ องค์ที่60ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่61ครับ ต่อไปองค์ที่61ครับ องค์ที่61ครับ อันนี้องค์ที่61ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่62นะครับ อันนี้องค์ที่62ครับผม อันนี้องค์ที่62นะครับผมองค์ที่62นะครับ องค์ที่62นะครับต่อไปองค์ที่63นะครับองค์ที่63อันนี้องค์ที่63ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่64ครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับอันนี้องค์ที่64ครับผม องค์ที่64นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับไปไวๆเลยนะครับ องค์ที่65ครับผม จอบหลวงพ่อไปครับผม65นะครับ รายการต่อไปองค์ที่66ครับ66นะครับพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ66นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่67นะครับ องค์ที่67นะครับ องค์ที่67ครับผมองค์ที่67นะครับ รายการต่อไปองค์ที่68นะครับ อันนี้องค์ที่68ครับผมองค์ที่68นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่69ครับองค์ที่69นะครับพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะครับองค์ที่69นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่70ครับองค์ที่70พระหลากหลายนะครับวันนี้องค์ที่70ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่71ครับผม องค์ที่71ครับ องค์ที่71นะครับ วัดระฆังพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับองค์ที่71นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่72ครับผมองค์ที่72นะครับวันนี้องค์ที่72อันนี้องค์ที่72นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับ ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับองค์ที่73ครับผม องค์ที่73ครับผม600บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่74ครับ อันนี้องค์ที่74นะครับผม อันนี้องค์ที่74ครับ นะครับต่อไปองค์ที่75นะครับ อันนี้องค์ที่75ครับ อันนี้องค์ที่75นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่76ครับ องค์ที่76ครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่ 76 ครับ
แบบนี้ไง นั่นนะ
ต่อไปนะครับองค์ที่77ครับ
โอเค
องค์ที่
ดีมาก
77 นะครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับผม
มันดีสุดๆเลย เราทำได้ดีกันมาก
องค์ที่ 77 นะครับผม
ว้าว มันรู้สึกดีมากๆโอเค
ต่อไปนะครับองค์ที่
ลองกัน ๆ ฉันหวังว่าเราจะเจอหินในอีกไม่นานนะ
78 นะครับ อันนี้องค์ที่
มันมีแน่นอน
78 ครับผม 600 บาทนะครับองค์ที่
โอ้
78นะครับ
ไก่เหรอ ใช่เลย ยินดีต้อนรับนะ
ต่อไปนะครับองค์ที่79ครับ
นายไปอยู่ในไร่ของเราได้นะโอเคไหมคุณไก่
องค์ที่ 79 ครับผมองค์ที่
โอเค
79นะครับ
ฟักทอง
นี้องค์ที่79นะครับ
ฉันพร้อมที่จะหาอะไรใหม่ๆแล้ว
ต่อไปนะครับองค์ที่80ครับผม80นะครับหูยานลพบุรีพิมพ์ใหญ่นะครับ
โอ้
องค์ที่80นะครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ต่อไปนะครับองค์ที่ 81ครับ
ไหนมา
ต่อไปนะครับองค์ที่81ครับผมอันนี้องค์ที่81ครับ
โอเคมาขุดกันเถอะ
81นะครับรายการต่อไปนะครับองค์ที่
เกือบไปแล้วนะเห็นประตูไหมน่ะ
82นะครับ
เป็นอุบัติเหตุน่ะ
ซุ้มกอนะครับองค์ที่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
82 นะครับนี่องค์ที่
สมาธิเจเจ
82 ครับ
โอ้โห ยินดีต้อนรับนะเจ๋ง
82นะครับผมต่อไปนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
องค์ที่83 นะครับ 83 นี่องค์ที่
ฉันเก่งเลยนะไมกี้นายบอกให้ฉันระวังเองไม่ใช่เหรอ
83นะครับผม
โอ้โทษทีนะ
ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่องค์ที่
อย่างน้อยฉันก็กลับมาพร้อมกับ ฉันว่าฉันต้องไปเราจะได้ของขวัญนะแล้วมาทำต่อกัน โอ้โอเคใกล้ตัวแล้ว
83 นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่84 ครับผม
มาขุดเพิ่มกันเถอะ
องค์ที่
โอเค
84ครับ
นายใส่เพิ่มลงไปเหรอ
อันนี้องค์ที่
ฉันต้องขุดมาตรงนี้นะ
84 นะครับผม 600 บาทนะครับ EP นี้นะครับ
ว้าวเดี๋ยวนะไม่นะ
84ต่อไปองค์ที่ 85ครับผมองค์ที่
ของจริงเหรอนายนี่ของทุกอย่างของเรานะนี่มันหายนะมาก
85ครับ อันนี้องค์ที่ 85นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่
กับฉันน่ะ
86ครับ
ค่ามากเลยนะ
86นะครับพระปิตาเนื้อสำริดครับผม
นายทำได้จริงๆเจเจครั้งใหญ่เลย
อันนี้องค์ที่86ครับ
เรามาพยายามกันต่อไปนะฉันว่าเราต้องต่อสู้สถานการณ์ได้
ต่อไปนะครับองค์ที่ 87 ครับ
ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ
องค์ที่ 87ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับองค์ที่
เจ๋งแตงโมนี่นายมาขวางทางอยู่นะคุณหมูมันอันตรายมากเลยนะ
87 นะครับ 87นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ
ฉันว่าเรามีสัตว์เยอะมากเกินไป
องค์ที่ 88 ครับผมองค์ที่
ถ้าเอาสัตว์ที่โตขึ้นมาเราจะได้เอาสัตว์ของเราทั้งหมดไปไว้รวมกันในที่เดียว
88 ครับ สมเด็จปกโพนะครับมาสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยครับองค์ที่
ใช่ ไม้เพียบเลย เราเอาสร้างบ้านได้นะ
88นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่89ครับผม
โอ้ดี ได้เลยหัวใจออกเยอะเลยแต่ว่า
องค์ที่ 89 นะครับเหรียญพ่อท่านเขียววัดหงส์บนครับ
มันไม่ดีขนาดนั้นนะ
พ่อท่านเขียววัดหงส์บนนะครับองค์ที่89นะครับ
โอ้เราได้อัปเกรดแล้ว
ต่อไปนะครับองค์ที่90ครับผม
ใช่ใน16ไอศครีมมันจะอัปเกรดตัวเองแล้วฉันคิดว่าจะมีไอเทมอะไรประโยชน์ออกมานะ
90 นะครับเป็นเสือหลวงพ่อไสววัดปีดารามนะครับ เสือหลวงพ่อไสววัดปีดารามครับ
ไม่รู้สิแต่รอจนไม่ไหวแล้วล่ะ
90 นะครับผม ต่อไปนะครับ91ครับผม
1 yes โอ้
สมเด็จพิมพ์ เจดีโยนะครับ
เดี๋ยวนะเรามาคราฟอีเตอร์นะ
91นะครับผม
เราคราฟอะไรได้อีกหลายอย่างแล้วตอนนี้เพราะมีหินแล้ว
อันนี้องค์ที่ 91 ครับ
เจ๋งเลย
ค่อยๆเลือกค่อยๆดูนะครับ
โอเค แล้วมีอีเตอร์ไม้แล้ว
ต่อไปนะครับองค์ที่
ไม้ก็ได้เวลาหาหินเพิ่มละ
92 ครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ
นี่มันทำให้ใจฉันพองโต
92นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ
ว้าวหินเยอะเลยตอนนี้ใช่เจ๋งมากนะ
ต่อไปนะครับองค์ที่
ว้าว
93นะครับพระแก้วคูฮอดครับผม
เจ๋งจังว้าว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 ทำต่อไปเรื่อยๆโอ้เดี๋ยวนะ
พระแก้วคูฮอดนะครับองค์ที่ 93 นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่94ครับผมพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ครับ องค์ที่94นะครับผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่95นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ องค์ที่95นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่96ครับ อันนี้องค์ที่96ครับพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับผมพร้อมเลี่ยมเก่านะครับ96นะครับ
อะไรกัน
96นะครับองค์ที่96นะครับผม หมายเลขอาจจะ งงๆนะครับ96ต่อไปนะครับ97ครับ97นะครับ97นะครับ อันนี้องค์ที่97นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่98นะครับ องค์ที่98ครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับ98นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่99นะครับ อันนี้องค์ที่99นะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมครับ นี่องค์ที่99ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่100นะครับมา องค์ที่100ครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์ที่100นะครับ องค์ที่101นะครับองค์ที่101ครับหลวงพ่อฉุยนะครับ องค์ที่101ครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่102ครับผม องค์ที่102ครับสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์ที่102นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่103นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์ที่103นะครับองค์ที่103นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่104ครับผม องค์ที่104ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับองค์ที่104นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่105ครับผม หลวงพ่อคูณนะครับองค์ที่105ครับหลวงพ่อคูณครับองค์ที่105นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่106ครับผม องค์ที่106ครับหลวงพ่อกวยครับ106นะครับ106นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่107ครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้ครับองค์ที่107ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่108ครับ อันนี้องค์ที่108ครับหลวงปู่ทวดนะครับ108นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่109ครับผม หลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กครับ109นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่110ครับ110ครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ครับ อันนี้องค์ที่110ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่111ครับผม องค์ที่111ครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไป112นะครับ ต่อไปองค์ที่112ครับ112นะครับ ต่อไปองค์ที่113นะครับ อันนี้113นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักน้ำเกลี้ยงครับ113
ยังอีกเหรอ
นะครับต่อไปองค์114ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ114นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ ต่อไปองค์ที่115ครับ115ครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ115ครับผม
ไม่มีทาง
ต่อไปนะครับ116ครับ116ครับเหรียญหลวงพ่อฉุยครับ116นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปองค์ที่117ครับ117ครับผมอันนี้117นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่118ครับ องค์ที่118ครับองค์ที่118ครับ118นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่119นะครับ
ฉันว่าได้เวลา
อันนี้119ครับ119นะครับ
เขายุ่งอยู่
ต่อไปนะครับ120ครับ องค์ที่120ครับ120นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปนะครับ121ครับผม พระลีลานะครับ121ครับนี่ฮะพระลีลานะครับ นะสนิมแดงนะครับ121นะครับ
ด้วยตรงนี้
ต่อไปนะครับ122ครับผมเหรียญพระอาจารย์นำ วัดดอนศาลาครับ122นะครับ
ถ้าเติมแอปเปิลทอง
ต่อไปองค์ที่123ครับพระซุ้มกอพระผงสุพรรณนะครับ123นะครับ อันนี้123ครับ
ด้วยแอปเปิลเวทมนต์
ต่อไป124ครับ124นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ124นะครับ ต่อไปนะครับ125ครับผม อันนี้125ครับ
มีแอปเปิลทองเต็มไปหมด
รายการต่อไปนะครับ
เกินไปนะ
126ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดครับ126นะครับ126นะครับ
วันนี้
ต่อไปนะครับ127ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ2497ครับ127นะครับ ต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อทองสุขครับวัดตโนดหลวงครับ128นะครับเนี่ย128นะครับ
ฉันมีหินเยอะแบบนี้
ต่อไปนะครับ129ครับเสือนะครับตัวใหญ่ๆครับ129นะครับ ต่อไปนะครับ130นะครับ130ครับ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับผม130นะครับ600 บาทนะครับ
ฉันจะเอาไปให้
ต่อไปองค์ที่131นะครับ หลวงพ่อหลุน9ยอดครับ131นะครับองค์ที่131นะครับ ต่อไปองค์ที่132นะครับ
แกล้งเขาแบบนี้ดีกว่า
อันนี้องค์ที่ 132 ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ
ฉันจะทำสายแร่เพชรขนาดใหญ่ในถ้ำนี้
ต่อไปองค์ที่ 133นะครับวันนี้องค์ที่133ครับผม133ครับ
เจออะไรบ้าง
รายการต่อไปองค์ที่134ครับ
ว้าวเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะ
134ครับผม 134ครับ
กำลังทำอะไรน่ะเขากำลังนับเพชรที่เจออยู่นี่
ต่อไปองค์ที่135ครับ
อันเดียวเองเหรอ
อันนี้ 135นะครับ
มันจริงเหรอเนี่ย เพชรมันหายากเกินไปแล้ว
135นะครับ
แค่อันเดียวเองเหรอ
ต่อไปนะครับองค์ที่ 136 ครับ
ฉันเองก็ยังดีกว่าไม่มีนะไม่เป็นไร อ้อมหัวเข้าไว้ฉันยังเจอเพชรสวยๆอยู่
136 ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่137นะครับ137ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ
โอ้จริงเหรอ อะไรกันเนี่ย
137 นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่ 138นะครับ
เพชรเต็มไปหมดเลย ไม่มีทาง
อันนี้138ครับ
ว้าวโชคดีจริงๆวันนี้
138ครับผม
มันบ้ามากหนึ่งในล้านเลย
ต่อไปนะครับ 139 ครับ
โอ้อะไรนะ ก็ฉันก็ดีใจแทนเขาแต่เขาก็ยังไม่รู้ตัวเลย
139นะครับนี่องค์ที่ 139 ครับ
เขานี่เด๋อมากเขาไม่รู้ตัวเลยว่าฉันเป็นคนเสกขึ้นมา วันนี้มันดีจริงๆเลยโอเค
รายการต่อไปนะครับองค์ที่ 140หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน 2497 140ครับ
ทำอะไรน่ะ โอเค ใช่แล้ว
ต่อไปนะครับองค์ที่ 141ครับผม
เจ๋งเลย กรอบเพชร โอ้
พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ
ตอนนี้ฉันไม่ต้องกลัวพวกสัตว์ประหลาดแล้วฉันชนะศัตรูตัวไหนก็ได้
141 นะครับ
ศัตรูเหรอ
เย้
ฉันจะแกล้งไมกี้ด้วยกองทัพครีปเปอร์
142ครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้องค์ที่ 142 นะครับผม
ก่อนอื่นแค่หนึ่งตัวก่อน โอ้
ต่อไปนะครับ 143 นะครับ
ครีปเปอร์เหรอ แค่นี้เองเหรอไม่ทำฉันเป็นแผลหรอก เอาอีก มันระเบิดไปเลย
143ครับ
แล้วสองล่ะเป็นยังไง อีกเหรอ
ต่อไปนะครับ144ครับ
ไม่เป็นไร
หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับหลวงพ่อมาบูรณ์นะครับ
ฉันเก่งที่สุดมาเลย นายเรียกร้องเองนะไมกี้ฉันจะใช้คำสั่งสร้างกองทัพครีปเปอร์เข้าไปเลยลงที่บนหัวเขาเจอนี่
44 นะครับผม 144 นะครับต่อไป 145ครับ
ว้าว
145นะครับผม
อะไรกันเนี่ยทำไมต้องฉันอะเอาอีกทำไมครีปเปอร์มันเยอะแบบนี้มาเรื่อยๆเลย
ต่อไปนะครับ 146 ครับเสือหลวงพ่อไสววัดวีดารามนะครับ
หยุดนะไม่มีทางฉันไหว
146นะครับ
โอ้ยโอเค
ต่อไปนะครับ 147 ครับ 147
ไม่พอ ฉันต้องการอีกโอเคฉันจะสร้างครีปเปอร์ให้มากกว่าเดิมมากๆเลย
147 ครับ
เห็นไหมเอาอีกเจ๋งเลย
ต่อไปนะครับ 148 นะครับ
ทำไมมีกันเยอะจัง โอ้ใช่แล้วฉันอยากจะเห็นมันอะโอ้
148ครับ ต่อไป 149 ครับ 149
ว้าวเกิดอะไรขึ้นนี่มันบ้ามากไม่จริงแน่ๆ
อันนี้ 149นะครับ
ทำไมฉันอะ พอแล้วล่ะไม่มีทางหนีแล้ว
ต่อไปนะครับ 150ครับผม
ว้าวหนีไปเลยฉันรอไม่ไหวแล้ว
150 นะครับ 150 ครับ
ไมกี้หนีไปแล้วเขายังไม่รู้ตัวว่าโดนฉันแกล้งอยู่เหลือเชื่อเลย
151 ครับผม นี่151ครับ
ฉันว่ายน้ำได้ทั้งวัน เยี่ยมเลย
ต่อไปนะครับ 152
เหมือนกับว่าเขาจะเล่นน้ำในสระนะ เต็มแผนแล้วล่ะ
152ครับผม
โอ้ว่าแล้ว
ต่อไปนะครับ 153นะครับ
ถ้าฉันเปลี่ยนน้ำเป็นลาวาล่ะ ก็ดูใจร้ายไปหน่อยนะแต่ฉันอดใจไม่ไหวนี่นะ
อันนี้ 153 นะครับผม
สามสองหนึ่ง
ต่อไปนะครับ154ครับ154นะครับ
โอ้ไม่นะ
154นะครับผม ต่อไปนะครับ155ครับ
ตัวแล้วล่ะ
155นะครับผม155นะครับ
เออฉันฝันไป
ต่อไป156ครับ
ก็ติดไฟนะ
156นะครับ
อาจจะคิดไปเองละมั้ง
ต่อไปนะครับ157ครับ 157
ใช่ตอนนี้รู้สึกดี
157 นะครับผม
เขายังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมขอบคุณครับ
น้ำเนี่ยมา